กินนี่หยังแม่ จะกินหยังแม่
โอ้ยขอกล้วยเขากินน้อยนะ ยาก
<laughs> บ่ได้กินหยังกับว่าว่ากินกล้วยน้อยหนึ่งพนักอื่นไปเบิดแล้ว
เออบ่อยนั่งลงกับขอนั่งลงกับขอ
<laughs> เอ้ชีวิต ชาวบ้านประจำวันบ่มีหยังเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่น พุ่น อีสีลูกสาวหลาแล้วเฮ็ดหมากเฮ็ดหมากให้เลามันเฮ็ดถูกใจเลาแน่สุอย่างอีอันนี้มันฝานได้หมากมาให้เลาแล้วมันมาฝาน มันมาปอกเฮ็ดให้เลาผู้อื่นเฮ็ดบ่ถูกใจปานใดสีมันก็ย้อมผมหัวม่วงหัวแดงคัก มันไปเก็บเห็ดมาวังหันเนี่ยมันได้เห็ดไข่มาสามจุ่ม นี่
ติ้มได้เฮ็ดแท้
เออได้มาสามจุ่มนี่มันเฮ็ดหมากให้แม่ส้นเฮ็ดแล้วก็มาตากจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ชีวิตบ้านบ้านบ้านนอกนี่เฮ็ดแล้วก็มาตากจั่งซี้จ้ะ เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดหมากให้แม่แล้วมาตากอันนี้เราเฮ็ดเองจ้ะ โอ้ยเสียงรถ อวยมานี่ก็แม่นตากใบตองไว้จ้ะพี่น้องตากใบตองไว้สิห่อข้าวสากมื้ออื่นมื้ออื่นเป็นบุญข้าวสากเนาะพี่น้องเนาะนี่ อืม ลูกหลานมาผู้ใดอยู่ใกล้ก็มามาบุญข้าวสากเฮ็ดบุญข้าวสากหาบรรพบุรุษบักอันนี้อยู่ใกล้นี่บักนี้อยู่ขอนแก่นในเมืองขอนแก่นขายของในเมืองขอนแก่นก็ออกมานี่เอาหวัดดีครับดู <laughs> อืดปืดจัง <laughs> บ่มีผู้น้อยเออ เออ ไว้มานี่หมวดนี้แม่นยายละตีกับยายพรแม่นห่อข้าวต้มเด้อบัดนี้ห่อข้าวต้มผัดนี่พี่น้องนี่ เห็นบ่ใส่ข้าวก่ำข้าวต้มผัดใส่ข้าวก่ำจะเฮ็ดไปตามธรรมชาติอีสานบ้านเฮานี่แหละจ้ะมื้ออื่นสิเป็นบุญข้าวสาก ไปห่องามบ่น้ออีตีอีตีห่อไข่แหน่อยู่เด้อยายพรแล้วก็เฮ็ดขี้ร้ายแต่กูอีแม่ว่าเฮ็ดขี้ร้ายแต่มึงล่ะว่าซั่นว่า นี่พากันเฮ็ดข้าวต้มผัดกำลังห่อข้าวต้มผัดจ้ะพี่น้อง นี่ ห่อธรรมชาติบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะใส่กล้วยกล้วยก็เที่ยๆกล้วยน้อยๆเที่ยๆอืมนี่ นึ่งก็นึ่งใส่หวดบ้านเฮาธรรมดานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ไปตองเซ็ตไว้แล้วเดี๋ยวละตีเซ็ตอีกเด้เออเซ็ตอีกอ่ะ
เสร็จแล้ว
นี่
เฮ็ดหยังแต่สิห่อซั่น
นี่ ใส่ข้าวก่ำใส่บักถั่วแหน่ตามธรรมดาตามตามอันกะเยอที่มีบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะใส่ลงไป
มีเด็กน้อยมาขอกินกล้วยเลยดุไว้
เด็กน้อยขอกินกล้วย <laughs>
มันเครียดตรงไงบักกะโล
ไปขจัดเล่าเนาะ เออ นั่น <laughs> ว่าไหนกับว่าหานะว่ากูซิมกล้วยนะสือว่าตาโอ้ยแม่เจ้าก็จะเป็นคือเด็กน้อยเนาะเห็นกล้วยก็สิซิมเขาว่าซิมกับคน
มาพานมากูจักหน่อยดูกล้วยนั่นน่ะ
โอ้กูก็เคยกิน
เออ <laughs> เอ้
ว่าโอ้ยเนาะซั่นดอกมันสิบ่พออยู่
ยเคยกินเนาะแม่เนาะ
อืม
อืม เครียดเครียด
ขอกินปานนี้ก็ยังมาให้ให้กูอยู่ซ้ำหมาลูกหมา บ่แม่นลูกคน
<laughs> อิ๊ว อ่าสวน
ย่างผู้ศูนย์ได้เนี่ย
เออยามกูศูนย์เด้อเนี่ยพะนะ <laughs> สวนเสอลเวงกันจ้ะพี่น้อง <laughs> กูศูนย์เด้อเนี่ยว่าซั่นว่ากูมาขอกินกล้วยแล้วเอ้ยแม่จักก็กินปานเด็กน้อยเนาะพะนะยายนี่ว่า
บาย เรื่องพร้อมนั่นล่ะว่า
ยายเลย เออ เลยเครียดเป็นแดนออกไป
กำลังวุ่นวายกันอยู่
อ่า เลยเครียดเป็นแดนออกไป <laughs> โอ้ยชีวิตอีสานบ้านเฮานี่แหละจ้ะพี่น้องเอ้ย ที่นั่นแม่นเฮ็ดหมากให้เลานั่นกำลังแต่งหมากให้เลาตาฝานหมากตากให้เลาตุข่อยมีแต่ผู้อุดมสมบูรณ์เด้อจ้ะพี่น้อง นี่เครียดเครียดไปขอกินกล้วยไปซิมกล้วยเขาว่าหวานบ่เขาเพราะเขาว่าแม่เจ้าก็ซ้ำว่าเด็กน้อยเนาะซั่นนางมานั่งเครียดอยู่อูเป็นแดนอยู่เนี่ย
สมบูรณ์ สมบูรณ์ฮอดคนสมบูรณ์ฮอดปาก
เออสมบูรณ์ทุกคนสมบูรณ์ฮอดปาก เออขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาจั่งซี้ล่ะจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะ